สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราอาเราเด็ก
พวกเรา ทุกคนเดี๋ยวนี้เดลคือโตเวลานั่งตัวจะเท่ากันแล้ว โตขึ้นเยอะมาก แล้วพอเขาโตขึ้นเขาก็สามารถอยู่คนเดียวได้ เราก็เลยจะเอาเดลมาทิ้งอยู่กับย่าได้ไหม เอางี้เดลอยู่คนเดียวได้เปล่า
ไม่ได้
แล้วถ้ามีการ์ตูนอยู่ได้เปล่า
อยู่ไม่ได้
ป้าสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือแบบมีคนหาเรื่องเราอะ เราเรื่องอะไรอะ อันนี้เป็นคุณย่าของน้องเดลนะคะ เป็นพี่สาวของแม่ป๊าป๊าอีกทีนึงนะ เอามาฝากเพราะว่าแม่จะหนีเที่ยวบ้างแล้วนะ อยู่กับย่านะครับ อุ้ยอยู่ดีๆก็รู้สึกรักแม่ขึ้นมาชั่วขณะ ถ้าอยู่กับคุณย่า แม่มีกล่อง True ID มาติดตั้งให้ดูการ์ตูนที่บ้านย่าด้วย อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ฮะ อยู่หรือเปล่า
ป้าเอาของโปรดมาให้ครับ
โอ้โห บัวลอยเดียวๆกินได้ไหมอ่ะ
ตลกอ่ะฝนเอามานี่เป็นไงลูก
อร่อย
มูเรียกมูมูลูกเรียกมูมู มูหาพี่เดว
จะมาเดียอะไรกล้องล่ะ ไอ้เต้า
อยากเวิร์นหวานแล้วหนูอยากดูการ์ตูน
หนูทำไมนะคะ
หนูอยากเวิร์นหวานหนูอยากเวิร์นหวานและหนูอยาก
อ๋อหนูอยากเมินหมาแล้วหนูอยากดูการ์ตูน
และนี่เพื่อไม่ให้ลูกต้องอยู่อย่างคนเหงาเหงาทำอะไรให้ลูกอยู่
เซตกล่อง TrueID TV กับเข้ากับทีวีให้ลูกอยู่
นี่คือกล่อง True ID TV นะครับ
วิธีเซตง่ายด้วย เขาบอกมาเลย
มี
กดโอเค
ปื๊ดเพื่อให้รีโมทเชื่อมต่อกับกล่อง เดลยังทำเป็นอ่ะ
กดโอเคแล้วก็กด เลข2ใช่ไหมป๊าป๊า
แอร์ตอนนี้ติดตั้งกันเสร็จแล้ว
ก็แค่เชื่อมเน็ตแล้วก็ใส่รหัส TrueID ของเรา
เร็วๆเป็นคนนำนะบอกว่าให้ทำยังไงทำยังไงนะ คือทุกอย่างใช้ง่ายมากด้วยความแบบเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ที่เรานำกล่อง True ID TV มาติดตั้งที่บ้านคุณย่าเนี่ย เราจะให้น้องเดลใช้อันนี้
ทรูไอดีทีวี
Kids Mode เป็นโหมดสำหรับเร็วๆนะคะ อันเนี้ยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเล่นเป็นอยู่แล้ว แม่ไม่ต้องทำอะไรเลย พอเห็น Kids Mode เท่านั้นคือขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะ ก่อนอื่นอะไรใดๆนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมีแอป True ID ในมือถือก่อนทำการลงทะเบียนแล้วก็เชื่อมต่อกันนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นมากๆ พอเราเข้ามาเนี่ยเราเชื่อมกับแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ True ID เราก็เข้าไปที่ Kids Mode ตรงนี้ก็จะมีอะไรให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะ ทั้งแบบการ์ตูนเกมต่างๆนะเฮ้ยเล่นได้เว้ยเล่นอย่างนี้ได้ด้วยขอลองเล่นหน่อย
การ์ตูน
มันใช้รีโมทเล่นได้เลยอ่ะ
แม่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 อย่าเพิ่งเล่นเกมดูการ์ตูนก่อน
เหมือนจะรู้ว่าถ้าแม่เล่นเกมแล้วจะยาว
เดี๋ยวลองฟังก์ชัน PIN code ที่มีที่ True ID ที่เดียวนะครับ ดูหนังพรีเมียมต่างๆ
ป๊าป๊าไม่ต้องลงแล้วหนูจะใช้
เป็นเหรอ
หนูจะให้ปิดอันนี้แป๊บหนึ่งต้องบนสุด
ทำเองหมดเลย วันนี้กล่องนี้มันเป็นของหนู อ่ะเอา
หนูอยากเล่นเกมอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวนี้คือตัวอะไรนะคะ
โดยปกติอะ
มาดำน้ำ
แม่จะคอยกองอยู่ตลอดว่าเวลาที่จะให้ลูกดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชื่อซูมา
ไม่ว่าจะดูการ์ตูนหรือดูคลิปดูอะไรก็ตามนะ เราก็จะกลัวว่าน้องเดลจะไปดูอะไรที่ไม่เหมาะสมกับวัยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอเป็น
TrueID TV Kids Mode
เขาเป็นคอนเทนต์ที่ safety นะคะ ค่อนข้างจะปลอดภัย แล้วก็เหมาะสมกับวัยของน้องเดลแม่ก็รู้สึกว่าแบบชอบของลูกใช่ของแม่ด้วยนะ
เย้ เรียบร้อยแล้ว ไปติดแผ่นนะจ๊ะนี้
ที่ลองเล่นมาก็คือโอเคนะแล้วก็
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่สนใจกันแล้ว ก็คือตรงนี้ไม่มีแม่แล้วก็ได้
เอ๊ะอะไรทีนี้ไม่ทำอย่างอื่นได้แล้วหนูนั่งดูการ์ตูนเอง
ว่าไงลูก
นั่งดูคนเดียวได้เหรอลูก โอเคนะได้คุณย่าไปในครัวนะคะ
ล่าสุดก็คือให้ย่าไปแล้ว เดลงั้นเดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะ
ครับหนู
อยู่ได้
ได้หนู
ไม่สนใจกันเลย ชอบอะไรในเนี่ยใน True ID
TV Kids Mode
ชอบปลาปะโดแล้วก็ชอบที่เป็นวิทยาศาสตร์
ชอบอะไร ฮะชอบพาวปโท แล้วก็อะไรนะเพคิดวิทยาศาสตร์ แล้วชอบอะไรอีก
เกม
สบายใจได้นะ ที่วันนี้ได้ฝากลูกไว้กับคุณย่า แล้วก็คุณย่าก็จะสบายใจต่อ ที่ว่าลูกไม่กวนอะไรเลย สบายใจกับการที่จะฝากลูกไว้กับ True ID TV Kids Mode นะคะ เหมาะสมปลอดภัยวางใจได้ด้วยนะ นั่งเลือกสนุกเขาแหละแต่แม่ไปแล้วนะ
ครับ
ไปจริงๆนะ ไม่สนใจกันหน่อยหรอ
พี่
bye bye นะ ไปจริงๆนะ ไม่ bye นะ ไม่กลับมาแล้วนะ อยู่ดีๆก็ได้ตัวช่วยใหม่ในการเลี้ยงลูกที่ลูกสนุกแล้วก็ไม่เบื่อด้วยนะคะ เป็น True ID
TV Kids Mode
หมดนะ เหมาะสมปลอดภัยชอบของลูก แล้วก็ใช่ของแม่ด้วย งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องกลับบ้านกันละ คลิปนี้เราก็ต้องฝากลูกไว้ที่บ้านคุณย่าก่อน1วันนะคะ วันนี้น้องเดลเขาก็จะ ทิ้งเรา ตอนแรกเราบอกเราจะทิ้งเขาไปไกลมาไปไปมามาเรากลายเป็นคนถูกทิ้งได้ไงก็ไม่รู้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะ ลูกโตแล้วเขาก็ไปติดแม่แล้วนี่เรื่องจริงนะเนี่ย ไม่ติดแม่แต่นู่น ติดการ์ตูน
TrueID TV
Kids Mode
แม่แม่บ้านไหนอยากได้กล่อง True ID TV มาดูการ์ตูนใน Kids Mode แบบที่น้องเดลดู และสามารถใส่รหัสพินป้องกันเนื้อหาไม่เหมาะสมได้ด้วย ไม่ยากเลยนะคะ ติดต่อได้ที่ True Shop ทุกสาขาหรือเว็บไซต์ True Store ได้เลยจ้า
โทรไหม